ขออนุญ,ญาตนะครับต้อนรับพวกเรามาสู่การเรียนเรื่องฟันโฟนะครับจริงๆฟันโฟเนี่ยโดยส่วนหนึ่งก็คือต้องลิงก์นะครับภาพใหญ่นะครับพอภาพใหญ่เราอ่านขาปุ๊บเนี่ยนะครับภาพใหญ่ข้อสําคัญมันคืออะไรครับมันเป็นนวิเ g กเตอร์ทำให้รู้เราไปไหนนะครับพอนาวิเกเตอร์เสร็จเนี่ยนะครับเรามาดู Business m o เดลแล้วมาดู v a l ูเอชันนะครับผมคิดว่างี้คําว่าสังเกตไหมครับว่าฟันโฟนามาสู่เรื่อง การเคลื่อนของ business model ด้วยนะครับถ้าเกิดพวกเราสังเกตไหมครับว่าถ้าเราจับทิศทางถูกนะครับฟันโฟล์นี่ไม่ใช่ดูเฉพาะเงินต่างประเทศนะครับเงินภายในอย่างสำคัญนะครับเงินภายในสําคัญมากนะครับแล้วในเงินภายในสําคัญเนี่ยนะครับมันจะนําไปสู่ว่าความมั่งคั่งเราสร้างกันยังไงนะครับเมื่อปีแล้วเนี่ยนะครับช่วงประมาณสักเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมก็มีโอกาสเสียเสีสามนะครับผมก็มีโอกาสมาบอกว่านะครับว่ากลางปีเนี่นะครับจูนจุลายนออคัสเนี่ย เงินในกระเป๋าก็จะเพิ่มขึ้นนะครับกระเป๋าจะเพิ่มขึ้นนะครับนะครับช่วงนั้นประมาณสักเดือนกุมภานะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยหลายท่านก็อาจจะมีอินไซต์ว่าเฮ้การเมืองมีการเปลี่ยนแปลงนะอะไรเงี้ยนะครับแต่ผมไม่มีอินไซส์จริงๆนะครับแต่ผมรู้ว่าโฟล์มันจะเข้านะครับโฟล์จะเข้านะครับอ่าแล้วผมก็มีโอกาสเรียนว่าตุลาต้องระวังนั่นเองเดือนเดียวที่ผมระวังนะครับอ่านะครับวันนี้ก็คือพวกเออเซอเออพวกเราเซอไซส์สามก็ ผมก็มีโอกาสอัปเดตถึงนาทีสุดท้ายเมื่อคืนเลยนะครับนะครับชี้ที่ให้ท่านเนี่ยนะครับนะครับไม่ไม่ทราบเยอะหรือเปล่านะครับแต่จริงมีเพิ่มอีกสสไลด์นะครับเพิ่ออัปเดตถึงเมื่อคืนตอนที่ว่าจีนลดอัตราดอกเบี้ยพอจีนลดอัตราดอกเบี้ยปุ๊บนี่เกิดอะไรขึ้นกับทองคำนะครับขึ้นเลยนะครับอ่าที่หนึ่งนะครับไอ้สองเนี่ยนะครับเห็น u s เอยูโรเมื่อคืนนะสวิงกันแรงเลยนะครับจากนี้ไปเนี่ยนะครับจะเห็นภาพนี้อ่นะครับทั้งปีเลยปีหน้า ทั้งปีเลยปีหน้านะครับนะครับปกติเนี่ยชีพจะค่อนข้างเยอะนะครับแต่ผมปกตินะครับเวลาอธิบายเนี่ยอภิอ่สอนเนี่ยผมขอเอาผลมาก่อนนะครับให้เราดูตอนจบก่อนนะครับนะครับเพราะถ้าเราไปตามสไลด์เนี่ยนะครับบางทีหลายท่านอาจจะเอ่ออาจจะเออโหทำไมต้องรู้ลึกขนาดนี้นะขออนุญาตเอาแบบสําเร็จรูปก่อนเลยได้ไหมนะครับสำเร็จรูปนะครับสำเร็จรูปนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเลยนะครับนะครับนั่นคือ Impact เลยนะครับนะครับ เพื่อให้ท่านได้ประโยชน์เต็มที่นะครับส่วนท่านที่ต้องการวิชาการเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆตามสเตปนะครับตามสเตปถ้าวิชาการเกินไปเนี่ยผมกลัวหลับนะครับกลัวหลับนะครับกลัวหลับจริงๆนะครับแล้วท่านคอยดูนะครับว่าฟ้าฟันโพลิงกับบิสเนสโมเดลอ่ะนั่นคือสุดยอดนะครับผมก็มีโอกาสมาสอนนะครับว่าอย่าง e4l อ่ะสองบาทแค่นั่นเองนะครับนะครับหรือแม้กระทั่งคุณพลังงานทางเลือกเนี่ยนะครับเป็นเซกเตอร์ที่ถูกอินเดีนฟตั้งแต่ เมื here, ons, PI, month, ่อเวลานี้ของปีที่แล้วนะครับเวลานี้ของปีแล้วนะครับนะครับท่านที่ลงทุนพลังงานทางเลือกเนี่ยนะครับผมว่ามีไหลเด้งนะครับมีไหลเด้งนะครับลิงก์ให้ถูกว่าฟันโฟจะไปทางไหนนะครับไปทางไหนนะครับจบห้าโมงวันนี้ถ้ามีคําตอบนะครับถ้ามีคําตอบนะครับมีคําตอบนะครับนะครับผมระยะเอาสุกที่เมื่อคืนนะครับเมื่อคืนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับนะครับอันนี้จะอาจจะไม่มีในสไลด์ท่านนะครับแต่ว่าเเนื่องจากเพิ่งอัปเดตเมื่อคืนนะครับนะครับ นะครับนะครับถ้าเกิดผมไปเร็วไปยังไงท่านยกมือได้เลยนะครับนะครับนะครับคือสไลด์ท่านเนี่ยนะครับช่วงประมาณร้อยสิบเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่อัปเดตล่าสุดนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับอันนี้อันนี้ผมอัปเดตเมื่อคืนนะครับท่านช่วยผมดูนิดนึงนะครับนะครับคือนะครับท่านที่ไม่เข้าใจฟังครั้งแรกไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับไม่ก็ไม่อะไรนะแต่ว่าท่านเอาผลไปใช้เลย คนไปใช้นะครับนะครับผมบอกงี้ครับว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะครับนักลงทุนเนี่ยวางไปซื้อท่านตัวเองเนี่ยสำหรับที่ว่าดอกเบี้ยสูงขึ้นในปีนี้นะครับนะครับเนื่องจากเขามองว่า US เนี่ยจะเติบโตดีนะครับแล้วก็เฟดเนี่ยใกล้เคียงกับการขึ้นดอกเบี้ยละก็เนื่องจาก QE มันจบนะครับ QE จบไปแล้วใช่ไหมครับเดือนตุลาเนี่ยนะครับคือจบแต่คนคาดการณ์ว่าพอจบปุ๊บเนี่ยเฟดจะทําไงครับ น่าจะมีช่วงพักหนึ่งแล้วค่อยขึ้นดอกเบีย้ยนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องทุนโพซิชันหมายถึงอะไรครับวางตำแหน่งเลยว่าเฟดมงไงบอลยุดปีนี้ต้องขึ้นแน่นอนปรากฏว่านะครับผิดนะครับปรากฏว่าตลาดเนี่ยเลือกเลือกเกี่ยวกับดีเฟลชันตลาดทั่วโลกเลยครับเจอสิ่งเรียกว่าการเติบโตทั่วโลกเนี่ยลดลงลดลงเลยนะครับลดลงนะครับ GDP นี่นะครับถูกปรับลง ทบทุกทั่วโลกเลยนะครับยกเว้นอเมริกาอเมริกาเป็นที่เดียวที่ GDP ปรับขึ้นนะครับแต่ว่าทั้งยุโรปทั้งไชน่ารวมทั้งไทยเราเองด้วยนะครับ GDP ถูกปรับลดลงนะครับสังเกตนะครับ GDP ถูกปรับลดลงนะครับการเติบโตลดลงนะครับสภาพคล่องมหาศาลนะครับสภาพคล่องมหาศาลนะครับฉะนี้สภาพคล่องจะไม่มีทางถูกดึงออกถ้า GDP ถูกปรับลดลงนะครับจะไม่มีทางถูกดึงออกเลยนะครับ นะครับสภาพคล่องหมาศาลคุณนึงไม่ลงไงครับลงตุลาเนี่ยลงไปแค่ร้อยจุดเองนะครับหนึ่งห้าสองศูนย์แล้วผมจะให้ท่านดูนะครับหนึ่งห้าสองศูนย์มีที่มาที่ไปนะครับเพราะว่ามันลิงก์กับเออร์เน็งยิวแกร็บเออร์เน็งยิวแกร็บคืออะไรครับส่วนกับพีเอลบด้วยบอลยิวนะครับเพราะมองตรงนั้นปุ๊บเนี่ยบอกได้เลยหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าสองศูนย์เนี่ยต้องรับอยู่นะครับรับอยู่นะครับเดี๋ยวจะมีการคำนวณให้ดูนะครับแต่ท่านจดไว้ก่อนนะครับนะคครััับถดมมมาาเนีี่่ยผองง้ววต อินเฟชชันเนี่ยนะครับนะครับก็คือเอ่อมันลดลงใช่ไหมครับนำไปสู่อะไรครับบอลยูลดลงนะครับโลเวอร์ซีริกแฟนมูของบอลยูนะครับแล้วปรากฏว่าบอลยูลดลงเนี่ยไม่ได้ลดลงเฉพาะ US นะยูโรยูเคนิวยอรนรวมทั้งไทยนะครับไทยที่คนที่ดูเทเชลลี่อยู่นะครับจะเห็นนะครับว่าตัวผลตอบแทนปันธบัตรของเราเนี่ยลดลงนะลดลงนะครับเพราะเพราะว่าที่บริษัทผมเนี่ยผมก็บริหารเทเชลลี่นะนะครับ คิดดอกเบี้ยลูกค้า7.25เอ้ยทำไมทุนผมที่กู้มาเนี่ยมันลดลงอ่ะสเปรดผมก็เพิ่มขึ้นนะครับสเปรดผมก็เพิ่มขึ้นนะครับนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับมันลดลงหมดนะครับทั้งโลกเลยหมายความว่าไงครับทั้งโลกเลือกดีเฟลชันเนี่ยเลือกเงินเฟ้อนะครับทั้งโลกเลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือต่อนะครับเมื่อเมื่อวานนี้นะครับ PBOC คือ People Bank of China นะครับประกาศนะครับลดดอกเบี้ยนะครับ effective on 22 november นะครับเป็นการลดดอกเบี้ยครั้งแรกนะครับตั้งแต่2012นะครับนะครับก็คือรอบครั้งแรกในรอบสองปีนะครับซึ่งหมายความว่าไงครับเขาอ่านว่าโกรดไปไม่ไหวไงนะครับเหมือนโครเลียเหมือนเกาหลีนะครับเกาหลีขึ้นดอกเบี้ยไปก่อนนะครับแล้วลดเลยนะครับคือไม่ไหวอ่ะการเติบโตไม่ไหวนะครับไม่ไหวนะครับนะครับแล้วก็การลดดอกเบี้ยข้อนี้ครับว่าดอกเบี้ยเงินฝากนะครับถูกลด ยี่สิบห้า basis point นะครับนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยเงินกู้นะครับถูกลดโดย40สิ basis point นะครับดอกเบี้ยเงินฝากมา2.75นะครับดอกเบี้ยเงินกู้มา5.6นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญนะครับอันนี้ลองดูนะครับอันนี้จะเป็นการอ่านโฟล์แล้วนะครับแบงค์ถูกอนุญาตให้ออฟเฟอร์นะครับการดอกเบี้ยเนี่ยถึง120เซนของเบนช์มาร์กนะครับจาก110เปอร์เซ็นต์เบนชมาร์กคือแบงค์ออฟเฟอร การฝากเงินเนี่ยเพิ่มขึ้นได้นะครับมีมีสิ่งที่ว่าเป็นหรือว่ามีรูมให้ทําขึ้นนะครับผลกระทบคืออย่างนี้คบว่าบอลอีกูตี้คอมมิชชัเนี่ยคงレスปอนในทางบวกนะครับการลดดอกเบี้ยรอบนี้นะการลดดอกเบี้ยรอบนี้ยังธรรมดานะครับลองอ่านต่อนะครับลองอ่านต่อผลกระทบคืออะไรนะครับผลกระทบคืออย่างนี้นะครับไปมากหนึ่งหรือ2ปีหน้านะครับ1และ2ปีหน้านะครับ สิ่งที่ทางทางกลางจหนาคิดวิจารณ์คือการเพิ่มเครดิตโกลด์อะเพิ่มเครดิตโกลด์หมายถึงว่าการปล่อยเงินกู้เพิ่มขึ้นปกติเนี่ยสกิลดีไม่ดีสภาพคล่องดีไม่ดีเนี่ยจะต้องมีเครดิตโกลด์มานะนะครับไม่มีหุ้นขึ้นโดยที่ไม่มีการเพิ่มขึ้นของเครดิตโกลด์นะครับหมายถึงว่าการปล่อยสินเชื่อนะครับการปล่อยสินเชื่อนะครับนะครับ ก็มีจะมีการสิ่งที่เป็น Relax, รีแลกโลนทูที่ผสิตเลโชนนะครับนะครับก็คือปล่อยฮิกแบงก์กู้เพิ่มได้เอ่อปล่อยกู้เพิ่มได้อีก2อถึงห้าทินเลี้ยนหยวนนี่เม็ดเงินใหม่นะครับคือการที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับโลนที่ดิวเซ็ตเลโชเนี่ยนะครับถ้าถ้ามีการรีแลกเพิ่มขึ้นว่ามีดีบัสิตเท่านี้ปล่อยโลนได้ขนาดนี้นะครับถ้าบอกว่าเพิ่มเพดานนะครับเพดานว่ามีดีบิตสิตเท่านี้ปล่อยกู้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ สองถึงห้าทิลเลียนอยวเนี่นะครับถามว่าเยอะไหมนะครับถ้าจําได้ไหมครับตอนสมัยเกิดรีแมนเนี่ยนะครับจีนอัดไปสี่ทิลเลียนหยวนนะครับสี่ทิลเลียนหยวนนะครับฉะนั้นไอ้สอง่สองถึงห้าทิลเลียนอย่เนี่ไม่ได้บอกว่าภายในปีเดียวนะครับแต่ว่าเป็นรูมนะครับเป็นเป็นช่องที่ทําให้การปล่อยกู้เพิ่มขึ้นได้นะครับปล่อยกู้เพิ่มขึ้นได้นะครับฉะนั้นราคาน้ํามันน่ะ ที่มันดีเพรสมาทั้งนานะนะครับราคาคอมมิตี้ที่ดีเพรสมาทั้งนานเนี่ยก็น่าจะรีไวท์ไลท์เพิ่มขึ้นรีไวท์ไลท์หมายถึงว่าถูกเพิ่มพลังอะนะครับจากการที่ว่าหมดพลังไปแล้วนะนะครับทองคำนะครับจากหมดพลังไปแล้วเนี่ยก็ถูกเพิ่มพลังเข้าไปนะครับอันนี้คือแต่ว่าแบงก์คอมมิชชั่แบงก์ของจีนต้องระวัง NPL นะนะครับ NPL นะครับผมได้อ่านต่อนะครับว่าแบงก์ Bank ชาติเนี่ยอาจจะลดดอกเบีย้ยนะ สังเกตไหมครับว่าจีนลดไปแล้วเกาหลีลดไปแล้วนะทั่วโลกบอลยูต่ำนะครับแบงค์ชาติอาจจะลดดอกเบี้ยอีกประมาณสักยี่สิบห้าบิฟถึงห้าสิบบิฟอ่ะนะครับตอนนี้ดอกเบี้ยอาร์พีเราอยู่สองเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับอาจจะเหลืออะไรครับหนึ่งจุดเจ็ดห้าถ้าเกิดลงไปหนึ่งจุดห้านี่จเกิดอะไรขึ้นครับเท่ากับยี่สิบห้าบิฟสูงกว่าสมัยรีแมทนั่นเองนะแสดงว่าตอนนี้เราไม่มีใครเซสนะแต่เราเกิดภาวะาดีเฟลชันดีเฟลชันหมายถึงว่าเงินเฟ้ออะนะครับเงินเฟ้อนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมเลยอ่านว่าแบงค์ชาติมีโอกาสลดดอกเบี้ยอีกสักยี่ห้าบีบนะครับนะครับเภายในไตรมาสหนึ่งและสองน่ะนะครับปีหน้านะครับหนึ่งและสองของปีหน้านะครับผลกระทบคืออะไรการลดดอกเบี้ยนะครับท่านดูนะครับอันนี้อยู่ในหนังสือผมนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยผลกระทบการลด rp คืออะไรครับนะครับนะครับผมบอกผมบอกงี้ว่าปัจจัยที่มีผลต่อ PE ของเซตนะครับ การลดดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยนมาธสู่นักทุนยอมจ่ายราคาหุ้นที่ P.E. สูงขึ้นนะครับภาษาการเงินเรียกว่าอะไรครับ PE expansion นะครับหรือว่าคน tolerance ของ P.E. เพิ่มขึ้นนะครับนะครับทั้งที่ว่าคนยอมจ่ายเราเห็นหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นเนื่องจาก P.E. ของหุ้นสูงขึ้นนะครับทั้งที่กำไรของหุ้นอยู่เท่าเดิมหรือ e a r n i n g เท่าเดิมปรากฏการณ์นี้เรียกว่า PE expansion นะครับนึกออกไหมครับว่า ฝนที่ตกทางนู้นเนี่ยมันหนาวถึงคนทางนี้นะครับเขาลดดอกเบี้ยนะเอะทำไมเราต้องลดตามนะครับเพราะถ้าไม่ลดตามนี่เกิดอะไรขึ้นครับนะครับก็คือว่าคนอื่นเนี่ยจะมีคอามผิดถิ่นเอเวนต์ใน้นการแข่งขันนะครับนะครับลดดอกเบี้ยสูงกว่านะครับเบนช์หมาเยอะๆเน,นี่ยนะครับ <Twelve> นั่า <live> ส <orden> ูว่าเงินโฟมก็จะไหลเข้าเหมือนกันนะครับแล้วทาให้ล้างเงินบาทเราแข็งนะครับฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าแบงก์ชาติเนี่ยถ้าดูจากบอลยู2ปีเรานะนะครับ มีมมากเลยในการลดดอกเบี้ยนะครับนะครับใน Q1 นะครับใน Q1 นะครับแล้ว Q1 แล้วสังเกตไหมครับว่าผมมีโอกาสยี้คําว่าทําโคเรลนะครับทําโคเรเลชันนะครับนี่คืออะไรครับนี่คือเซตเทลลิง P/E เซ็ต P/E นะครับนะครับอันนี้คืออะไรครับนี่คือตัว B.O.T เอ่อหนึ่งวัน R.P. นะครับก็คือดอกเบี้ยเอ่อ R.P. หนึ่งหนึ่งวันเนี่ยนะครับสังเกตไหมครับว่า เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยดอกเบี้ยลงนะครับนะครับจะเกิดภาวะ PE expansion นี่นะครับด้วยหลัก time เนี่ยหนึ่งเดือนหมายความว่าไงครับหมายความว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแบงค์ชาติลดดอกเบี้ยนะครับจะมีปรากฏการนะครับเงินไหลไปซื้อยอมจ่ายคนยอมซื้อหุ้นที่ PE ที่สูงขึ้นนะครับด้วยหลัก time หนึ่เดือนกือใช้เวลา1เดือนนะครับ คือการลดดอกเบี้ยอาจจะไม่บอกว่าอคุณจะขึ้นเลยทันทีไม่ใช่นะครับต้องใช้เวลาสักหนึ่งเดือนนะครับ correlation นี้ประมาณสักหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ถือว่าสูงนะถือว่าสูงนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับนะครับว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยนำไปสู่เรื่องคนยอมจ่าย PE สูงขึ้นนะครับยอมจ่าย PE สูงขึ้นนะครับ PE สูงขึ้นนะครับนะครับนะครับผมอนุญาตต่อนะครับนะครับนะครับผมเลยว่าปรากฏการณ์ก็ PE expansion ปรากฏการณ์นี้จะตามหลังการลดดอ,อกเบี้ยไปอย่างน้อย1เดือนนะครับแล้วผมก็อ่านว่าน่าจะคิวหหรือคิวอนะมั่นใจว่าคิวหแต่ว่า1หรือ2ครั้งนั้นเองนะครับนะครับถ้าสกิทไม่ฟื้นนะนะครับต้องสองครั้งนะครับถ้าลองดูนะครับว่าสกิทฟื้นไหมผมว่าไม่อะนะครับผมเลยอ่านสองครั้งน่นะครับผมอ่าน2